สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ จูเนียร์กับพี่แก้มกลับแล้วเหรอฮะ น่ารักมากจริงๆอ๋อไปถ่ายรูปอยู่ด้วยกันอ่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็เขาบอกว่ามีกิจกรรมสิบคำถามใช่ไหมฮะ คิดคำถามมายังฮะ เอา จะคิดตอนไหนเดี๋ยวก็ถามคำถามเนาะแต่มีข้อแม้ดิ ข้อแม้คือ ลิศมีตัวช่วยนะคือลิศมีตัวช่วยเคยเล่นเกมเศรษฐีไหมฮะ เกมเศรษฐีอาต่อยไตรภพนะ แหมลิศเกิดทัน คำถามที่หนึ่งถามว่าที่บอกว่าจะโทรถามใครเนี่ยคือจะโทรถามใคร จะโทรโทรนะฮะ อันนั้นอันนี้เอาเป็นคำถามเลยนะคำถามที่หนึ่งนะ ก็ถ้ามีเรื่องที่เราตอบไม่ได้ หรือว่ามีบางคนที่ อาวุโสกว่าที่สามารถตอบแทนเราได้แล้วก็อาจจะโทรไปถามเขา อาจจะเป็นคน ใกล้ชิดหรือว่า หรือว่าคนที่เคยใกล้ชิดมาก่อนหรือว่า อะไรก็ได้หมดใช่ไหมฮะ จบหนึ่งคำถามจบแล้วจบแล้ว จบแล้วฮะ ข้อแรกข้อสองครับด้านนั้นยกมือก่อนครับเออเหมือนเล่นประมูลของไงไม่รู้ฮะ ครับ อ่าเอา นี่คือคำถามใช่ไหมฮะ ต้องตอบกลับมาได้หรือไม่ได้ใช่ไหมฮะ อ่ะรีบตอบก่อนว่าช่วยได้ถ้าช่วยได้ครับ ฉลาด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  เซ็นให้น้องหน่อย อ๋อได้ครับ ครับ University เอ็ม ดี เอ็กซ์ ฉลาดนะเนี่ยถามคำถามแล้วได้ลายเซ็นด้วยนะสุดยอด
ส้มส้มเข้าบ้านไม่ได้ถ้าไม่ได้เราอวยพรด้วยนะ
รีบถามเร็วใครยกมือก็ได้เดี๋ยวถาม
ที่ลิแม่บอกว่าไม่ได้ลายเซ็นพี่ไม่ต้องกลับบ้าน
ต้องรีบแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ดูมีไซมี Saigon แล้วอินกับบทที่จูบคิมหรือเปล่า
คำถามคือ คำถามว่าดู Miss Saigon แล้วลิศอินกับบทจูบคิมหรือเปล่า
ไม่ใช่
จูบคิม เอ้า อ่ะก็คิมกับคิดเขาจูบกันถูกไหมฮะ ก็คิมกับคริส เอาแล้วรีบพูดอะไรผิด คิมกับคริสจูบกันลิศรู้สึกอินหรือเปล่านะฮะก็จากประสบการณ์ อินปื๊ดเลยนะฮะก็ก็รู้สึกโอเคนะครับรู้สึกว่าจากการที่กันนะครับได้มาเล่นละครเรื่องนี้ได้คิดว่าสิ่งเหนืออื่นใดจากประสบการณ์หรือว่าหรือว่าความรู้จากเรื่องละครเวทีแล้วเนี่ยกันได้กำไรเยอะมากจากเรื่อง เดี๋ยวต้องไปแอบถามนอกรอบว่า ว่าแบบ เอ๊ะตอนเล่นเนี่ยตอนเล่นเนี่ยมันเป็นมันเป็น inner ของตัวละครหรือเป็น inner ของมันเองต้องไปถาม รู้สึกมันจะดูดดื่มมากเลย จบจบจบ ติดเลนมากเลยนะฮะอ่ะครับเชิญครับด้านนี้ก่อนครับ คำถามที่สี่ฮะ
เวลาอยู่ขอนแก่นเวลาไหนที่คิดถึงแฟนคลับบ้าง
เวลาอยู่ขอนแก่นเวลาไหนที่คิดถึงแฟนคลับบ้าง อ่ะข้อนี้อะไรนะฮะ ห้ามตอบทุกเวลา อันนี้ขอตัวช่วยฮะ ตัวช่วยคือ ถามขอถามว่า จะให้ตอบจริงๆให้ตอบเล่นๆ เอาจริงๆใช่ไหม เวลาไหนที่คิดถึงแฟนคลับก็จริงๆนะนะฮะก็เวลาที่คิดถึงแฟนคลับก็คือเวลาที่เรียนนะฮะไม่คือ ไม่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ระหว่างเรียนหมายความว่าเวลาที่เรียนเวลาที่อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเนื้อหามันก็ค่อนข้างเยอะเนาะนะครับเรียนก็หนักมากเลยเรา แล้วเราก็แบบว่า เห็นหน้าหนังสือจนเบื่อ มองแต่หน้าหนังสือจนเบื่อนะฮะ หันหน้ามาเจอแฟนคลับเบื่อกว่าเดิม ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ก็คือมันมันมันก็เหนื่อยเนาะอ่านหนังสือนะครับการที่เสาร์อาทิตย์ได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ขึ้นมาที่กรุงเทพเนี่ยก็เหมือนก็เหมือนผ่อนคลายไปในตัวนะฮะก็เหมือนได้ได้ยืดเส้นยืดสายได้อะไรที่มันออกนอกจากบทเรียนบ้างก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะข้อที่ห้าฮะ ครับครับ
จำจำคำถามเมื่อตอนวันเกิดสองปีที่แล้วได้ปะคะที่เปิดไม่เจออะ
อ๋อ จำคำถามที่สอง
ที่เปิดไม่โดนอะ
เปิดไม่โดน
จูบแรก
จูบแรก จะถามคำนี้จริงใช่ไหม นะ เอาเลยใช่ไหมฮะ อ่ะจูบครั้งแรกเมื่อไหร่นะครับ ที่บอกไปแล้วว่าลิมีตัวช่วยเปลี่ยนคำถามครับ เอ้าตามกติกาตามกติกา บอกบอกแล้วไงบอกแล้วไงอนุญาตให้คนละหนึ่งครั้งครับอ่า เอาเปลี่ยนคำถาม ครับ ครับ คำถามที่ข้อที่หกนะฮะ ครับ นี่ เรามีมิจฉาชีพอยู่นี่เว้ย อ่ะข้อที่หกครับ อ่ะครับ
รีบโหลดเพลงล่าสุดเพลงอะไรคะร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ฮะ
รีบโหลดเพลงล่าสุดเพลงอะไรหนึ่งคำถามนะ
อ่า
ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมอีก
อ้าว
เป็นประโยคขอร้อง
อ๋อเขาบอกว่าอันแรกเป็นประโยคคำถามที่สองประโยคขอร้อง ให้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 
ร้องไปเลยเจ็บเลยนะ
โหลดเพลงล่าสุดเพลงอะไร ถ้ารีบตอบรักหนึ่งคำล่ะจะโกรธไหม
โอ้ยนานไป
อ๋อ
นานไป
โดนประท้วงไงไม่รู้ ก็โหลดเพลงล่าสุดนะฮะก็ ความคิดถึงมันซุก อะไร นั่นไง เดี๋ยว รอ backing track มาเดี๋ยวร้องให้ฟัง อ่ะข้อที่ ข้อที่เจ็ดครับด้านนั้นฮะ เอาอ่ะข้อนี้ครับ
ถามว่า ดู Miss Saigon วันนี้ชอบเพลงอะไรมากที่สุดคะ
เดี๋ยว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 ต้องนี่ขอถามคืนเถอะมันมีตรงไหนไม่ใช่เพลงบ้าง มันก็คือเพลงทุกเรื่อง เวลาจะพูดอะไร ก็ต้องร้องออกไป บางทีก็แอบงงไปหลายเรื่องเลย อ่ะก็เอาเป็นเอาว่าชอบบุคคลไหนแทนละกันนะฮะก็ถ้าเกิดให้กำลังใจจริงๆให้กำลังใจกันนะฮะเพราะว่าเพราะว่า เป็นเพื่อนเราอะเนาะเป็นเพื่อนเราเราได้รับบทที่แบบยิ่งใหญ่นะฮะเป็นบทระดับระดับโลกนะฮะก็คือเขาเป็นคนได้รับบทนี้ไปก็ก็ดีใจกับเขาแล้วก็ดูเขาแล้วก็แบบเออมีความสุขเพื่อนเราก็เก่งเนาะอะไรเงี้ยเออแบบเห็นมันถอดเสื้อแล้วมันบึ้งขึ้นมาอะไร อะไรเงี้ย แล้วก็แต่ที่ที่ชื่นชอบอีกหนึ่งคนก็คือชื่นชอบพี่เบนชลาทิศ พี่พี่เขาเก่งมาก ครับอ่ะ โดนกระชับเวลาแล้วเอ้าเดี๋ยวขอด้านหลังด้านนั้นนะหลายรอบแล้วครับครับใช่ครับ คำถามยากจุงเบย อ่ะ เอาความจริงนะ อ่ะก็คือ วันเกิดกัน โทรไปหามัน โทร โทรไปหา มันไม่รับสาย เลยส่งข้อความไปหามัน จำข้อความได้เลยการการการว่างหรือยังว่างแล้วโทรกลับหน่อยจะ Happy Birthday จริงๆส่งจริงๆส่งไปการการการโทรกลับหน่อยว่างแล้วโทรว่างแล้วโทรกลับหน่อยจะ Happy Birthday สักประมาณสามชั่วโมงผ่านไป กันตอบกลับมาว่า เออ กูไม่ว่าง ไม่ยังไม่จบกูไม่ว่างแค่มึงพิมพ์มาแค่นี้กูก็ดีใจแล้วแหละ ก็เลยก็สงสัยติดละครเวทีอยู่ใช่ไหมฮะติดละครเวทีอยู่ ตอนเย็นตอนเย็น ตอนเย็น ฮะ เย็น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 เลย เอาเหรอก็ไม่บอกกันตั้งแต่แรกก็ไม่มีอ่ะครับก็แค่นั้นแหละนะฮะ คำถามที่เก้าฮะ
ขอ
ครับ ฮะ
ถ้าให้เป็นเป็นเล่นเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่งใน Miss Saigon อะพี่ลีอยากเป็นอะไร อยากห้ามบอกว่าเป็นอะไรอ่ะ เพราะอันนี้อยากเป็นทุกคนอยู่แล้ว
ถ้าเกิดให้เล่นเป็นตัวละครในตัวละครหนึ่งใน Miss Saigon จะเล่นเป็นอะไรนะฮะ ก็ ถ้าเกิดตัวละครที่เข้ากับลิจริงๆใช่ไหม ตัวละครที่เข้ากับลิจริงๆก็คือ คือคิมครับ เพราะว่า เพราะว่า คิมนั้น คิมนั้นเป็นคนที่ เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะฮะรักใครแล้วรักเลย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถึงแม้ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าแฟนเล็กจะอยู่อเมริกาเล็กก็จะคิดถึงเขา อ่ะ คำถามที่
ยายยายอ่ะ
มั่วมั่วกันก่อนแถวนั้นมั่วกันก่อนคำถามสุดท้ายเดี๋ยว
ยายขอ
ให้ให้ไหมให้ไหมให้ไหม ให้ไหม ให้ให้นะ เขาขอตัวเองนะ ครับเชิญคุณยายครับ
ถ้าอีกหน่อยลิศลิศเรียนหนักขึ้นงานรับงานน้อยลงลิศจะดูแลแฟนคลับยังไง ให้เขารู้สึกว่ายังอยู่กับลิศต่อไป
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ตอบได้ที่ได้มงกุฎ ก็นะครับต่อไปเรียนหนักขึ้นใช่ไหมฮะก็ที่แน่ๆอยู่แล้วก็คือต่อไปก็ต้องเรียนหนักขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าจากการที่ถามเพื่อนๆแล้วก็ถามพี่ๆมานะครับเวลาเวลาพักแทบจะไม่มีเพื่อนบอกว่าต้องเข้าเพื่อนในปีสี่นะฮะต้องเข้าลาวเริ่มลาวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับเลิกลาวประมาณตามเวลาคือสี่ทุ่มแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเลทนะครับแล้วก็ต้องตื่นเวลาทุกวันเจ็ดโมงเช้าทุกวันโดยที่ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะก็ ก็ก็จะหนักนิดนึงนะฮะ ลิก็ลิก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงตอนนั้นนะฮะก็พูดจริงเลยนะคือก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงไม่รู้ว่าจะขึ้นมาเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยได้อีกไหมก็คงก็คงขึ้นมาไม่ได้ถูกไหมฮะก็ตอนนี้ก็คงต้อง ปล่อยไปตามกาลเวลาก่อนก็คือทำทุกวันนี้ที่มีให้พยายามทำให้ได้มากที่สุดก่อนอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็ก็ บล็อกนี้อย่างบล็อกเนี้ย neuro เงี้ยฮะก็เป็นบล็อกที่ขนานนามว่าหนักมากนะฮะ เปิดเทอมมาได้สองอาทิตย์นะฮะ ชีทเท่ากับสี่สิบเลคเชอร์ก็คือแบบเป็นตั้งเป็นตั้งประมาณนี้แล้วบวกกับไม่รวม textbook ไม่รวมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เยอะมากแต่ก็ ก็จะขึ้นมาก็จะก็จะพยายามแล้วก็ เกรดอาจจะ ถ้าเกิดมันตกบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยก็ก็อยากให้เข้าใจด้วยเพราะว่ามันก็หนักจริงแล้วก็ลิก็เต็มที่อยู่แล้วนะฮะแต่ก็จะเอาพยายามทำให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ จะจบให้ได้ตามเกณฑ์จะจบให้ได้พร้อมเพื่อนๆรุ่นนี้นะฮะก็ก็จะพยายามกลับมาให้ได้
ยังไงก็รักเธออยู่ดี
ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับถ้าเกิดมีเวลาว่างยังไงหรือว่ามีงานหน้ายังไงก็เจอกันอีกนะครับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับเจอกันร้อยเอ็ด